เข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับ ช่วงนี้ผมจะมาคุยกับคุณบุรินทร์ เกล็ดมณี รองกรรมการผู้จัดการบริหารของบมจ. และ Ready Planet นะครับ สวัสดีครับคุณบุรินทร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ
วันนี้เราจะคุยกันต่อเนื่องนะฮะ จากเมื่อวันจันทร์ที่ผมคุยกับคุณทรงยศ เรื่องของ Customer Lifetime Value เรื่องที่จะทำยังไงให้รักษา อ่า เรียกว่ามูลค่าของลูกค้าเอาไว้ได้ยาวๆนานๆ ตรงนี้คุณบุรินทร์เห็นบอกมีตัวอย่างที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือก่อนอื่นผมก็อ่าปูพื้นนิดนึงนะครับ
ครับ
คือเวลาเราค้าขายกับลูกค้าเนี่ยครับ สินค้าและบริการของเราเนี่ยจะมีอ่าหลายแบบมากมายนะครับไปตามกลุ่มแต่ว่าถ้าเรามองในลักษณะของใช้ใช้มิติว่าลูกค้าซื้อซ้ำได้หรือเปล่ามาแบ่งนะครับ
อืม อืม อืม
ก็จะมีอ่าสินค้ากลุ่มหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยมาซื้อซ้ำเรื่อยๆเลย
อืม
นะครับอ่าอย่างยกตัวอย่างเช่น อ่าก็เป็นอ่าอาหารนี่ครับแล้วก็ซื้อได้บ่อยๆนะครับ
อืม อืม
อ่ากาแฟนะครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นอ่าเสื้อผ้าหน้าผม
อืม
อ่าเช่นอ่าไปอ่า บิวตี้คลินิกอย่างนี้ครับก็ซื้อซ้ำได้นะครับถ้าเป็นอ่าเสื้อผ้าก็ไปร้านประจำก็ซื้อซ้ำได้นะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะอ่าซื้อซ้ำไม่ค่อยบ่อยนะครับก็อาจจะเป็นอ่าสินค้าอย่างเช่นเอ่อบ้านเนี่ยครับก็อาจจะไม่ได้ซื้อซ้ำบ่อยแต่ว่าอาจจะแนะนำเพื่อนได้นะครับ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็น บี ทู ซี
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็น บี ทู บี ครับ บี ทู บี เนี่ยครับยิ่งมีกลุ่มที่ซื้อซ้ำบ่อยนะครับอย่างยกอย่างเช่นอ่า ลูกค้าก็เป็นอ่ามาซื้อสินค้าเราเป็นวัตถุดิบแล้วก็เพื่อไปผลิตนะครับ
อืม
ก็ต้องซื้อกันเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
อ่าลูกค้าก็คือธุรกิจเช่นกันนะครับแล้วก็มาซื้อวัตถุดิบเราเพื่อไปผลิตสินค้าแล้วก็ไปขายลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับครับดังนั้นเนี่ยครับก่อนก่อนจะยกตัวอย่างนะครับ ผมก็เลยมากล่าวโดยสรุปให้ฟังก่อนนิดนึงก็คือว่า Customer Lifetime Value ก็คือคุณค่าที่ลูกค้าท่านหนึ่งอะครับมีให้กับธุรกิจของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่คุณค่าที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆหรือว่าในเพียงการซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับ
อืม
อย่างเช่นซื้อกาแฟเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าแก้วหนึ่งห้าสิบบาทเนี่ยครับ การซื้อครั้งแรกก็ห้าสิบบาทนะครับ
อืม
ซื้อพรุ่งนี้มาอีกก็ห้าสิบบาท
อืม
แต่ Customer Lifetime Value เนี่ยคือเขาจะมองว่าลูกค้าท่านเนี้ยครับซื้อเราห้าสิบบาทแล้วก็ซื้อเราอ่าประมาณเดือนละกี่ครั้ง
อืม อืม
แล้วก็ลูกค้าท่านนี้ก็อยู่ใกล้ชุมชนที่ร้านกาแฟเราอยู่เลย
ครับ
ก็อาจจะซื้อเราทุกวันเลย
อืม
หรือทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งสองครั้งนะครับ
อืม
อ่าเดือนละกี่ครั้งแล้วก็อยู่ตลอดเลยซื้อกันเป็นปีเลย
อืม
ดังนั้น Customer Lifetime Value ของลูกค้าท่านหนึ่งครับ ที่มาซื้อร้านกาแฟที่เราไปหามาได้เนี่ยครับ
ครับ
จึงมูลค่าเยอะมากนะครับเป็นหลักพันหลักหมื่นไม่ใช่ห้าสิบบาท
อืม อืม
ครับอันนี้ครับคืออ่าตัวอย่าง
ตรงตรงนี้หมายถึงการ
อ่าง่ายๆของการคิด
การหาลูกค้าประจำแล้วป่ะฮะที่จะมาซื้อ บ่อยๆมาซื้อเป็นประจำประจ
ครับครับใช่ใช่เลยครับถ้าเกิดว่าจะเรียกว่าการหาลูกค้าประจำเนี่ยก็ก็ถูกต้องเลยครับ เพียงแต่ว่า Customer Lifetime Value เนี่ยจะมองอ่าในแง่เรื่องของว่าอ่าการ มองคุณค่าเป็นเม็ดเงินเลย
ำอืม
ครับว่าเราอะครับอย่างที่พี่จิระบอกครับเราอยากหาลูกค้าประจำเอ๊ะแล้วลูกค้าประจำของเราอะครับอ่ามีคุณค่าต่อเราเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ว่าเราอะต้องต้องเฉลี่ยกันนะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านก็อาจจะซื้อครั้งสองครั้งก็ไปนะครับสมมติว่าร้านกาแฟนะครับไม่ได้มาซื้อเราอีกนะครับ
อืม อาแต่แต่แต่บางคนอาจจะไม่ได้ซื้อประจำไม่ได้ซื้อเฉลี่ย อ่าอยู่เป็นระยะระยะแต่ว่าซื้อทีซื้อเยอะซื้อแพงเลยอย่างเงี้ยเราจะวัดยังไงว่าคนไหนมีคุณค่ามากกว่ากัน
อ๋อครับก็มีทั้งซื้อเยอะ อาจจะน้อยน้อยครั้งกับซื้อครั้งละน้อยๆแต่ยาวๆนะครับ
อืม อืมอืม
เวลาดูว่ามีคุณค่ามากกว่ากันเนี่ยครับก็ดูว่าอ่าคนที่ซื้อ เยอะแต่ซื้อน้อยเนี่ยครับก็ที่จริงก็คูณ value ไปเลยเช่นเขาซื้อครั้งละอ่าหนึ่งหมื่นบาทแต่ว่า
อ๋อ อืม
ปกติกลุ่มเนี้ยก็จะมาซื้อแค่สองครั้งต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สองคูณหนึ่งหมื่น
อืม
ก็สองหมื่นบาทสำหรับกลุ่มนี้ต่อปี
อืม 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 อืม
นะครับแต่กลุ่มที่ซื้ออ่าสั้นๆ
อืม
อ่าครั้งละน้อยๆนะครับแต่ว่าซื้อไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จบ ไปอะครับก็เป็นซื้อทุกวันทุกเดือนก็คูณไปเช่นกันนะครับก็เอาน้อยๆนั่นนะครับ
อืม
คูณจำนวนไปนะครับแต่ Customer Lifetime Value เนี่ยจริงๆแล้วอะครับเราเราก็อยากได้คนที่ value เยอะนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะซื้อเอ่อครั้งละเยอะแต่สั้นๆ
บ่อยหรือไม่บ่อย อืม
ครับหรือว่าซื้อครั้งละน้อยๆแต่ยาวๆก็ตามเนี่ยครับ เราเราอยากได้คนที่ value เยอะแต่แนวคิดของเขาเนี่ย คือแนวคิดในเรื่องของการให้ความสำคัญกับการหาลูกค้าใหม่ครับ
อืมอืมยังไงฮะ
ครับ ครับอย่างเช่นว่าเราเป็นร้านกาแฟครับ
ครับครับ
เราอย่าไปมองว่าหาลูกค้าใหม่คนหนึ่งก็ได้แค่ห้าสิบบาทเอง
อ่าอ่า
แบบเนี้ยเราจะไปเอ่อโปรโมทร้านของเรา
อืม
อ่าให้กับอ่าชุมชนแถวแถวร้านเราเนี่ยโหมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะ
อืม อืม
อ่าเราเอาใบปลิวไปแจกหรือแม้แต่เรายิงโฆษณา Facebook ให้คนแถวอ่าที่ร้านของเรารู้จักเนี่ย
ครับ
ค่าโฆษณาค่าใบปลิวค่าพนักงานที่จะเดินไปโปรโมท หรือแม้แต่เอาอะอะไรไปเป็นคูปอง
อืม
โอ้มันเกินห้าสิบบาทตั้งเยอะเขาซื้อแก้วละห้าสิบบาทเอง
อืม อืม
อย่าอย่าไปมองแบบนั้น Customer Lifetime Value คือต้องมองว่า ถ้าเขาซื้อครั้งละน้อยๆแต่ยาวๆ
อืม
หรือเขามาซื้อเอ่อครั้งละเยอะๆแต่อาจจะไม่ได้บ่อยนะก็เหอะเราต้องมองไปทั้งชีวิตเขาเลยครับ
อืมอืม
ทั้งชีวิตเขาเลยว่าเขาอะมีคุณค่าให้เราเท่าไหร่
ก็คือ ก็คือสำคัญทั้งสองส่วนทั้งสองทั้งสองกลุ่มนี้เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีกลยุทธ์หรือว่ามีวิธีทางการตลาดที่แตกต่างกันออกไปอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับใช่ครับสำคัญทั้งสองกลุ่มเลยครับอ่าแต่ว่าที่ผมกำลังเกริ่นนะครับว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยสำคัญเนี่ยครับเวลามองความสำคัญนะครับ ให้มองเขาเป็นทั้งชั่วชีวิตเลย
อืมอืม
ว่ามีโอกาสจะใช้เราซื้อเรา
อืม อืม อืม
เป็นมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
สมมุติว่าร้านกาแฟครับเรา คำนวณมาจากลูกค้าในอดีตของเราละ ว่าลูกค้าใหม่หนึ่งคนนะครับ
อืม
เวลามามีทั้งซื้อสั้นซื้อยาวนะครับ แต่ว่าหนึ่งคนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ซื้อเราสองร้อยแก้วในชั่ว
อืม
ชีวิตเขาคือร้านเราเปิดมานานพอนะครับ
อืม อืม อืม
อ่าแล้วเรารู้ว่าคนนึงเนี่ยเฉลี่ยยาวๆเลยนะซื้อตั้งสองร้อยแก้วเนี่ย
อืม
บางท่านก็ซื้อทุกวันบางท่านก็ซื้อเว้นๆแต่เฉลี่ยแล้วอ่ะคนหนึ่งซื้อสองร้อยแก้วคูณห้าสิบบาทแสดงว่า
อืม
Customer Lifetime Value ตั้งหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ
อืมอืม
ครับทีนี้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยโอ้โห ถ้าเกิดว่า เราไปหาลูกค้าใหม่คนหนึ่งมาได้จากในหมู่บ้านที่ยังไม่รู้จักเรามาก่อน
อืม
เราจ่ายแค่ห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยที่จริงมันคือสิบเท่าของแก้วแก้วหนึ่งแล้วครับเพราะแก้วหนึ่งห้าสิบบาทเองนะครับ
อืมอืม อืม
เราจ่ายตั้งห้าร้อยเช่นออกใบปลิวให้เขาอ่าจ้างน้องไปเดินหาแล้วก็เอ่อเราไป เชิญชวนยิงโฆษณารวมหมดเลย
อืม
เสียตั้งห้าร้อยเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราขายห้าสิบบาทเราไม่อยากทำ
อืมใช่ครับใช่
ครับแต่ถ้าเรารู้ว่าคนเนี้ยหนึ่งหมื่นบาทเราเอาห้าร้อยไปแลกหนึ่งหมื่นเนี่ย
คุ้มแสนคุ้ม
มันคุ้มมากเลยครับคุ้มแสนคุ้มที่แต่หนึ่งหมื่นมันยังเป็นรายรายรายได้นะครับมันยังไม่ใช่เป็นกำไรแต่มันก็คงกำไรเกินห้าร้อยแน่แหละ
อ่า อืม
ครับแนวคิดเขาคือแบบนี้ครับว่าทำธุรกิจใดๆครับ ให้คำนึงถึง Customer Lifetime Value แล้วเราจะมีอ่าความมุ่งมั่นในการหาลูกค้าใหม่อะ มากขึ้นอีกมากเพราะเรารู้ว่าลูกค้าใหม่ท่านหนึ่งครับมาสร้างคุณค่าให้ธุรกิจได้ไปยาวๆ
ครับ
มากกว่าหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
ครับ ครับคราวนี้การคำนวณหา value หาคุณค่าลูกค้าแบบเนี้ย ถ้าถ้าเก็บข้อมูลด้วยมือคงจะ ยุ่งยากพอสมควรนะฮะ <laughs> ตกหล่นตกตกหล่นหล่นได้ด้วย
ใช่ใช่เลยครับ ใช่ใช่เลยครับก็อ่าตัว Marketing Technology ครับที่เราอ่าคุยกันประจำนะครับเรื่อง MarTech เนี่ยครับก็มาช่วยเยอะนะครับ เพราะว่าธุรกิจบนออนไลน์เนี่ยครับพี่จิระคนซื้อเนี่ยอาจจะมีอ่าความจงรักภักดีอะครับ
อืม
น้อยกว่า
อ่า
นิดหนึ่งนะ
ครับครับ
เพราะว่ามันการออเดอร์มันอยู่ที่ปลายนิ้วอะครับ
อืม
ครับ เราสามารถจะออเดอร์ร้านเดิมก็ได้ หรือออเดอร์ร้านใหม่ก็ได้
อืม
มันอยู่ที่ปลายนิ้วเราเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยครับ แนวคิดของ Customer Lifetime Value เนี่ย ก็ที่จริงแล้วอะครับ ใช้ได้กับธุรกิจทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ใดๆนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าพอมาอยู่บนดิจิทัลแล้วอ่ะเหมือนมันมีความสำคัญมากขึ้นมาอีก
อ่า
ด้วยเหตุว่าคนบนดิจิทัลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนใจซื้อคนอื่นได้ง่าย เพราะเขาเจอลูกค้า
ครับ
ลูกค้าเจอร้านค้าใหม่ๆอ่ะ
อ่า
ได้ได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็การเก็บข้อมูลมันก็ยากอย่างที่พี่จิระบอก เพราะฉะนั้นบนโลกดิจิทัลถ้าเราทำงานอยู่บนออนไลน์ เก็บ lead ออนไลน์ ขายอีคอมเมิร์ซเนี่ยครับ ข้อมูลมันอยู่ในระบบหมดเลย
อืม
เราสามารถจะมาจัดได้เลยครับ ว่าลูกค้าท่านนี้นะครับซื้อครั้งละมากๆ แต่ซื้อไม่ค่อยถี่
อืม ครับครับ
แบบที่พี่จิระบอกนะครับ
พวกนี้พวก Shopee Lazada หรือว่าการขายบนเว็บไซต์มันเก็บข้อมูลให้เราอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเราต้องมาตั้งมาวางโปรแกรมเอง
ว่าลูกค้าท่านนี้ ซื้อ ถ้าเกิดว่าขายบนเว็บไซต์เราเองนะครับ แล้วก็เรามีระบบ ซี อาร์ เอ็ม ของเราเองเนี่ย เก็บข้อมูลหมดแล้วครับ แต่ว่าถ้าเราขายหลายช่องนะครับ
อืม
อย่างเช่นเราขายเองจำนวนหนึ่ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ขายใน Marketplace สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งในสาม
อืม อืม
Shopee Lazada แล้วก็อีกหนึ่งในสาม สมมติว่าขายผ่านโซเชียล
ครับ
เช่นขายผ่านแชท Facebook เลย แล้วเราก็ไม่ได้เชื่อมโซเชียล
อืม
ไม่ได้เชื่อม Shopee Lazada เข้ามาอย่างเงี้ยครับก็ข้อมูลมันก็อาจจะไม่ได้
อืม
มาแบบง่ายๆครับ มันก็อาจจะต้องมีการมาอัปโหลดฐานลูกค้าที่ซื้อเข้ามากันนิดหนึ่ง
อืม อืม อืม
นะครับ แต่กล่าวโดยรวมก็คือทำได้ครับ เพราะว่าเรามีรายการรายการอยู่แล้วครับ ว่าลูกค้า A วันนี้ซื้ออะไร ราคาเท่าไหร่ ลูกค้า B วันนี้ซื้ออะไร แล้วก็มันก็สะสมไปทุกวัน ยอดของลูกค้า A มันก็ถูก
อืม
บวกไปทุกวันทุกวันถูกนับจำนวนไป
อืม
ยอดของลูกค้า B ก็ถูกนับจำนวนไปมันก็มาวิเคราะห์ได้ว่าลูกค้ากลุ่ม A ที่เป็นกลุ่มที่ซื้อบ่อยๆ
ครับ
แล้วก็ครั้งหนึ่งซื้อยังไม่ค่อยเยอะมาก มีกี่คน
ครับ
ลูกค้ากลุ่ม B ที่ เอ บี นี่หมายถึงชื่อนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเกรดนะครับ
อ่า อืม
อ่า ลูกค้ากลุ่ม อ่า ที่สอง ที่ อ่า ซื้อครั้งละเยอะๆ แต่ซื้อน้อย มีใครบ้าง
ครับ
ครับ แล้วก็มันก็เห็นลูกค้าที่เคยซื้อแล้วก็หายไปแล้วก็มีนะครับ
อืม
ครับ เคยซื้อบ่อยๆในอดีตแต่หายไปแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้กลยุทธ์ที่จะไปอ่าติดตามเขามาซื้อเพิ่มนะครับ หรือว่าเพิ่มยอดขายเนี่ย ก็เกิดจากการมองลูกค้าเป็นกลุ่มๆนี่นั่นเองครับ
ครับแต่ละกลุ่มก็จะมีกลยุทธ์ไม่เหมือนกันใช่ไหมพอได้ข้อมูลมาแล้ว
ครับไม่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่นว่าอ่าลูกค้ากลุ่มที่ซื้อ บ่อยๆเลยจงรักภักดีแล้วแต่ซื้อครั้งละน้อยๆครับ
อืม อืม
อ่าหลักการง่ายๆเหมือนกาแฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขามาซื้อห้าสิบบาททุกวันเลย
ครับ ครับ
เอ๊ะทำไงจะซื้อเป็นหกสิบบาทดี
หนึ่งแถมหนึ่ง
อ่าเราก็แน่นอนก็ อ่าเราทำไงให้เขาซื้อหกสิบบาท
อืม
ถ้าสมมุติว่าเออเราเพิ่มเปลี่ยนนมเป็นประเภทใหม่แล้วก็ชวนคุณลูกค้าว่ามีนมแบบนี้นะเพิ่มห้าบาทลูกค้าสนใจไหม
อืม อืม
คุณลูกค้าก็อาจจะลองวันแรกอ่ะห้าสิบห้าบาท
อืม
พอทานปุ๊บอร่อยเอ๊ะถ้างั้นต่อไปยกระดับขึ้นไปเป็นห้าสิบห้าบาททุกวันเลย
อืมอืม
หรือว่า upsize ได้ไหมจากแก้วกลางเป็นแก้วใหญ่เป็นหกสิบห้าบาทได้ไหม
อืม อืม อืม
ถ้าเราเพิ่มเป็นหกสิบห้าบาทได้ทุกวันเลย อ่าแบบเนี้ยครับก็เป็นวิธีที่ทำให้ เพิ่ม value ของลูกค้าที่ซื้อบ่อยแต่ซื้อน้อย
ครับ ครับผมเห็นเขาแบ่งเกรดลูกค้าเป็นเช่นเป็นแพลตินัมเป็นโกลเป็นพรีเมียมแบบเนี้ยก็คือ
ครับ
คำนวณด้วยคำนวณ value ลูกค้ามาแล้วก็ถึง แบ่งเกรดให้ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็จะได้มีมีกลยุทธ์การตลาดที่มันแตกต่างกันออกไปของแต่ละกลุ่มนี้
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับผมผมคิดว่าเขาก็คำนวณด้วยอ่า customer lifetime value แบบแบบนี้แหละนะครับเหมือนเหมือนกับ
ครับ ครับครับ
เอ่อโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกันครับถ้าเราใช้ค่ายไหนนานๆ
อืม
แล้วก็ใช้ค่ายไหนนานด้วยเยอะด้วยต่อเดือนเนี่ยแบบเนี้ยเราเป็นอ่ากลุ่ม ระดับสูงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราเพิ่งเข้ามาใหม่ใช้น้อยก็อยู่กลุ่มระดับต่ำหน่อยแต่ถ้าเข้ามา
ครับ ครับ
อ่าใหม่ใช้เยอะอ่ามันก็อาจจะ อยู่ tier กลาง
อืมอืม
อย่างนี้ครับมีมีอารมณ์เดียวกับกาแฟเลยนะครับ
ใช่
ส่วน ส่วนไอ้หนึ่งแถมหนึ่งที่พี่จิระบอกเนี่ยอาจจะใช้สำหรับใช้ได้ดีนะครับสำหรับกลุ่มที่
ครับ
ลูกค้าที่อาจจะซื้อแล้วหายไปแล้วหายตัวไปเลย
อ๋อ อ่า
นะไปชวนกลับมาใหม่แต่ถ้าชวนกลับมาใหม่ไม่ได้มีคุณค่าอะไรที่มันมีความน่ารักอ่ะเขาก็สงสัยเหมือนกันเออไม่รู้จะก็ไม่รู้จะกลับไปทำไมเพราะว่าอาจจะเคยเอ่อกินกาแฟแล้วก็อาจจะมีมีช้อยหลายร้านนะครับเขาก็อาจจะ
อืม อืม
งงๆว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษแต่ถ้าเราอ่ามีกาแฟสมมุติว่ามีพิเศษออกมาในอีเวนต์ช่วงอ่าเดือนนี้พอดีเลย
ครับ อืม
แล้วก็ ให้หนึ่งแถมหนึ่งเขาอ่าส่งข้อมูลผ่าน
อืม
เอส เอ็ม เอส ชวนมา
อืม
มันเหมือนมันมีกิจกรรมอะครับ มันมีอะไรให้คุยอ่ะ
อืม อืม
เขาก็จะไม่รู้สึกแปลก
อืม
ว่าเราไปชวนคุยเพื่อให้กลับมา
อืม
ครับ แบบนี้ก็จะทำให้ ลูกค้าเก่าที่เคยใช้ แล้วก็หายไป
ครับ
กลับมาเจอเราได้ใหม่นะครับ ไม่ไม่ใช่เฉพาะต้องร้านกาแฟนะครับ แต่ผม พูด concept แล้วก็ผมคิดว่าอ่าธุรกิจของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยลองลองนึกดูอยากให้ให้คุณค่ามากๆเลย ของ Customer Lifetime Value นะครับ
กับธุรกิจใหญ่ๆที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็ใช้หลักการนี้มา ดึงดูดลูกค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นอ่าธุรกิจอย่างเช่น Lazada Shopee เนี่ยครับ ตอนครั้งแรกที่เราเข้าไปซื้อครับ เรามักจะได้คูปองนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดให้เก็บ
อืม
คูปองมาแล้วก็มาใช้นะครับแล้วก็
ส่งฟรี ส่งฟรีบ้างนะฮะ
ใช่ครับส่งฟรีครับ
เขาก็จะมีมีให้ตลอดนะฮะถึงแม้เราเราซื้ออยู่เป็นประจำประจำเขาจะก็ก็จะมีให้ต่อเนื่องเพื่อจะดึงเราไว้ดึงขาเราไว้ใช่ไหม
ครับ ที่ที่จริงนะครับ อ่า ใช่ครับอันนี้ก็คือเพื่อดึงเราไว้แต่ถ้าเกิดลูกค้าใหม่ครั้งแรกเลยเนี่ยครับอ่า ผมเข้าใจว่านะครับแต่ว่าไม่แน่ใจตอนนี้หมดกันไปยังนะครับแต่สมัยก่อนเลยเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะได้เยอะ
อ่าใช่ครับใช่
เช่นว่าอาจจะได้มูลค่าร้อยบาทเลย
อ่าฮะ
ครับการซื้อครั้งแรก
คือเขาเขาเขาจะเน้นว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่เนี่ย
ของลูกค้าใหม่
โปรโปรโมชั่นจะแรงกว่าลูกค้าเก่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนี่คือแนวคิดเดียวกันเลยครับ
อืม
เพราะเขารู้ครับว่าลูกค้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยครับไม่ได้ซื้อครั้งเดียว
อืม
แม้ว่าในครั้งนั้น ที่เป็นครั้งแรกครับ ทั้ง Marketplace ทั้งร้านค้าจะไม่ได้กำไร
อืม อืม
จากลูกค้าท่านนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านนั้นซื้อซ้ำอีกยาวๆครับ ทั้ง Marketplace และร้านค้าก็จะได้ value ที่คุ้มค่า
อืม
การลงทุนไปในครั้งแรกหรือว่าในครั้งต่อๆไปที่อ่าดึงลูกค้าอ่าด้วยคูปองเล็กลงก็ตามนะครับ
ครับ
แต่คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดนะครับคือคือ Marketplace นะครับ
อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าลูกค้าครับอาจจะจำร้านไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
แต่ลูกค้ามีความรู้สึกที่ที่ดีละ
อืม
อ่ากับ Marketplace ละ
อืม
ว่าอ๋อเออเฮ้ยมีคูปองนะอ๋อมีทั้งอ่าส่งฟรีก็กลับเข้ามาซื้อซ้ำไอ้ตอนซื้อซ้ำรอบสองรอบสามรอบสี่ไปถึงรอบที่ร้อยเนี่ย อาจจะไม่ได้ซื้อร้านเดิมนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าซื้อใน Marketplace เดิม
อืม
ครับ Marketplace เช่น Shopee Lazada เนี่ยเพราะฉะนั้น Marketplace ก็จะได้ลูกค้ามาซื้อซ้ำบ่อยๆแม้ว่าซื้อกันคนละร้านก็ตามแล้วสุดท้าย Marketplace ก็จะได้กำไรมา cover ครับก็คือคุ้มค่ากับไอ้เงินค่าคูปองลด ครั้งแรกที่ให้ไป
ครับ
นี่นี่คือตัวอย่างของอ่าเช่น Marketplace หรือถ้าง่ายง่ายอย่างค่ายโทรศัพท์มือถือครับ
อ่า
ผมก็ได้รับการโทรเรื่อยๆนะผมมีสองเบอร์เบอร์หนึ่งอะไม่ค่อยใช้
<laughs>
อ่าเบอร์ที่ไม่ค่อยใช้เนี่ยก็มีโทรมา upsell ฮะ
อืม
เพราะเขาคงเห็นว่าผมมาอยู่นานแต่ว่าใช้น้อย
อืม อืม
ก็ใช้วิธีเดียวกับกาแฟว่าอ่าซื้อน้อยแต่อยู่กันมานาน
อืม อืม
upsell เปลี่ยนประเภทของนมไหมให้มันแพงขึ้นนิดนึงแต่อร่อยขึ้นนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม ครับ
ครับค่ายมือถือก็โทรชวนผม upsell ว่าอ๋อ
อืม
อ่าผมใช้อันนี้อยู่ถ้าปรับเป็นอันนี้นะเพิ่มอีกแค่เดือนละห้าสิบบาท
ครับ
ก็จะได้อะไรผมก็มักจะถามเสมอเลยว่าเฮ้ยแล้วพี่ใช้ถึงหรือเปล่า
อืม
พี่ใช้ไม่ถึงผมก็ไม่เปลี่ยนแต่ถ้าลูกค้าบางท่านรู้สึกถึงความคุ้มค่าเพราะของที่เขามาให้เนี่ยมันคุ้มมากเลยเนี่ยครับ
อืม ก็ยอมสมัคร
เขาก็อาจจะเปลี่ยน
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
เป็นแพ็กเกจ
มันก็คือกลยุทธ์การ upsell กับลูกค้าที่ใช้ประจำ
ครับ
นะครับ
อันนั้นก็คือการ ทำกลยุทธ์การตลาดที่เจาะจงกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มนะฮะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มัน ไม่ให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่มได้ก็ต้องมีการเก็บข้อมูลในส่วนของ Customer Lifetime Value ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่เลยครับใช่เลยครับซึ่งเอ่อข้อมูลเนี่ยครับถ้าใช้อ่าระบบนะครับเช่นระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับอ่ามันก็จะเรียกว่าอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ่าทุกท่านก็คงนึกออกว่าข้อมูลการขายเนี่ยมันก็อยู่ในระบบระบบอยู่แล้วมีคุณกคุณขอวันไหนซื้ออะไร เราเอามาประมวลออก เขาออกมา
อืม
แล้วก็แบ่งลูกค้าเป็นกลุ่มๆเนี่ย
อืม
มันมันทำไม่ไม่ไม่ยากมันก็คือแค่มองในมุมของว่า อ่าคุณค่าที่เขาซื้อเรามากหรือน้อยอ่าซื้อบ่อยหรือไม่บ่อยแล้วก็จัดเป็นกลุ่มๆนะครับ
ครับ
สามารถจะทำกลยุทธ์การตลาดเข้าไปในแต่ละกลุ่มได้ถ้าเรามีข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมา analyze เป็น Data Analytics ออกมานะครับ
ได้ครับ ครับครับเอาละครับวันนี้เราได้เห็นความสำคัญนะฮะชัดเจนของ Customer Lifetime Value นะครับซึ่งซึ่งแต่เรา ทำให้เราเข้าใจลูกค้าอย่างแท้จริง แล้วก็จะนำไปสู่การวางแผนการตลาด หรือเห็นบอกว่าแม้แต่ วางแผนการผลิตสินค้าที่สอดคล้อง กับความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่มได้ แต่ว่า คงต้องมีกลยุทธ์ด้วยว่าแต่ละกลุ่ม นะฮะเมื่อเราคำนวณไอ้คุณค่าลูกค้าได้แล้วเนี่ยแต่ละกลุ่มมันควรจะมีแนวทางการตลาดการดึงดูดให้เขามาใช้บริการ หรือว่าซื้อเพิ่มได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องนี้กันในวันศุกร์นะครับ วันนี้ หมดเวลาพอดีต้องขอบคุณคุณบุรินทร์ เกล็ดมณีนะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริหารของบมจ. Ready Planet นะครับสำหรับเรื่องของ Customer Lifetime Value วันศุกร์เรามาต่อเรื่องนี้กันครับ วันนี้ขอบคุณครับคุณบุรินทร์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับช่วงของรายการ The Leader Insight ประจำวันนี้นะครับ มาพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง วันนี้ผมจิระห้องสำเริงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ